Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me then. Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, my people let me know. My people let me know, but I
สำหรับในวันนี้นะคะ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราช ได้จัดกิจกรรม การสัมภาษณ์ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ วันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะคะ คณะผู้ปกครองทุกท่านและผู้ผ่านการคัดเลือกที่มีสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์ทุกคนนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะมีการประกาศผลนะคะ ทางหน้าเว็บไซต์ของวิทยาลัยและ Facebook ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ผ่านการคัดเลือกทุกท่านจะผ่านการสัมภาษณ์และเข้ามาสู่รั้ววิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธัญมาศรัตนภูมิมาจากโรงเรียนเสม็ดจนวิทยาคมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้มาสอบสัมภาษณ์ค่ะ ศึกษาต่อเข้าคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ หนูรู้สึกว่าที่นี่นะคะ สามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ หนูมีความชื่นชอบเกี่ยวกับวิทยาลัยนี้ตรงที่ว่ามีความร่มรื่นค่ะ สงบค่ะ แล้วก็มีเครื่องมือที่ครบครันเหมาะแก่การเรียนรู้นะคะ หนูได้ฝึกหามาจากรุ่นพี่นะคะ ก็จะได้ไปฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลมหาราชค่ะ ค่ะ
การสัมภาษณ์ค่ะ อาจารย์ใจดีมากเลยค่ะ
โอเค
เอ่อเพราะหนูประทับใจในวิชาชีพพยาบาลค่ะ และหนูมีแรงบันดาลใจจากพยาบาลเยอะแยะมากเลยค่ะ รู้สึกชอบมากเลยค่ะ เห็นบรรยากาศอะไรร่มรื่นมากเลยค่ะ ถึงอยู่ในเมืองก็ร่มรื่น
ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑามาศเดชพิมพ์มาจากนพตมวิทยา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ พยาบาลศาสตร์โดยเชื่อว่าสถาบันพระบรมราชชนกจะทำให้หนูเป็นพยาบาลที่ดีในอนาคตได้
นางสาวเมธาวดีจันอ่อนค่ะ มาจากโรงเรียนช้างกลางประชานุกูลค่ะ สัมภาษณ์ พยาบาลค่ะ รู้จักผ่านครูแนะแนวค่ะ แล้วก็ search หาเองใน เฟซบุ๊กด้วย เป็นวิทยาลัยพยาบาลโดยตรงด้วยค่ะ แล้วก็คิดว่าเขามีความพร้อมในการสื่อการเรียนการสอน แล้วก็ เป็นคิดว่าเป็นวิทยาลัยที่ว่าผลิตพยาบาลได้ออกมามีคุณภาพมาก เชื่อมั่นในสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ
ประทับใจ อาอาคารสะอาด มีต้นไม้แล้วก็ถ้าว่าได้เรียนที่นี่ก็ อาหารการกินที่พักก็พร้อมค่ะ
เป็นสตรีสตรีพังงาค่ะเป็นพยาบาลบรรยากาศดี
สตรีพังงาครับมาสอบพยาบาลครับแล้วก็เขามีความตั้งใจ เขาใจรักในการพยาบาลเพราะว่าเป็นแนวทางให้เขาอยู่ พร้อมสถานที่พร้อมครับแล้วก็ลูกสาวก็พร้อมที่จะมาเรียนที่นี่ครับ ตั้งใจมาที่นี่แห่งเดียวเลยครับ
ก็เป็นตัวแทนจากพี่ปีหนึ่งนะคะที่มารับน้องๆมาสัมภาษณ์นะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าน้องๆก็ friendly แล้วก็รู้สึกว่าห้องสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ออกมาได้ดีเลยค่ะ ก็หวังว่าจะเจอกันในวิทยาลัยพยาบาลนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย